สวยไหมดูชุดพี่ก่อน
สวยสวยไหมลูกดูดิพี่เขาดูสวย
สวยไหม
โอ
ไหม
โอ้้ สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
อุ้ยสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
ไปให้คุณหนู
<laughs> ชุดหนูขอบคุณพี่ยังลูก
ขอบคุณค่ะพี่
แล้วอวยพรพี่ยังอวยพรพี่ก่อน
ให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรงรวยรวย
ขอบคุณค่ะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยจังเลย
ขายปลาทูหน่อยเร็ว
เฮ้ย ใช่ปลาร้าส้ม
อุ้ยเหรอโอ้ยไม่ใช่ใคร
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า อร่อยอร่อยเลยนะคะ
ปลานิลไหม
อยากกินร้านไหนก็มาแวะซื้อร้านเดียวนะคะซื้อ
เอ๊ะ
ร้านเดียวนะคะ ซื้อร้านเจปันปลาซิ่ง
ไหนอยากขายปลาตัวไหนแนะนำมาไหนลูก
ปลาไหนอร่อยคะ
แนะนำก่อนนะ
แนะนำเลยค่ะ
แนะนำก่อนนะอ๋อปลาส้มปลาร้าอร่อยนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
แนะนำวันนี้ค่ะ
พี่เก็บให้นะ พี่เก็บให้ก่อนนะ
ถ้าพี่เก็บก็ลูกเราเก็บไปถึงแล้ว
อันนี้ปลาอะไรคะ
แนะนำมาไหนลูกอร่อยไหมคะปลาร้าปลาส้มน้องข้าวหอม
แนะนำวันนี้ค่ะ อร่อยมาก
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 ใครสนใจมาซื้อที่ร้านน้องข้าวหอมนะคะ
ชื่อร้านว่าอะไรคะ
ที่ร้านอะไรลูก
เจเปิ้ลบาซิ่ง
เจ๊เพื่อนปลาซิ่ง
พี่เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะ ใส่ถุงให้พี่หน่อย
อันนี้เนาะ
ค่ะ
แม่จ๋าถุงใส่ถุงไทย
ได้ค่ะลูกได้ค่ะลูก
ทำไงครับ
โอ้พี่ช่วยซื้อเสื้อผ้ามาให้ยังช่วยซื้ออุดหนุนของอีกนะ
อะไรแม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ50